สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ ตอนนี้เขาทำการต่อเหล็กกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ดูนะคะ บรรยากาศก็ฝนอย่างนี้ทุกวันนะคะ บรรยากาศวันนี้ดีนะคะ ฝนก็จะตก นกกระจอกก็จะร้อง
โอเค คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นี่ค่ะ หนาวจังเลย ใช่ เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วเราก็ต่อนะคะ มันน่าจะตกตอนกลางคืนเนาะ ฝน
ไปมาพี่
ยัง
ช่องเพลออันนั้น
ต้องเขาตัดเหล็กนะ
หนาวหนาว เธอเอาลงบนหรือเปล่า โทรศัพท์อยู่ไหน
นู่น
แหมทำโทรศัพท์เด้อ ฮะ เออไว้นั่นละ
เอาตัวยาวเนี่ยมาวาง
หาซื้อลงอีกก่อน
นี่เป็นไรเป็นไร
มันน่าสิตกกลางคืนเนาะ
ฮะ
มันน่าสิตกกลางคืน
อืม
ตกก็ตกยามเว็น กลางคืนมันมีตก
ยามกลางเว็นเขาจะมานอนแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ